ครับมื้อนี้รายการ บี เอ็มบ้านนานะครับก็มา รีวิว อ่าต้นสักนะครับมื้อนี้รีวิว ต้นสัก ว่าปลูกถิ้มไว้ข้างบ้านในบ้านเนี่ย มันสิ ใหญ่บ่ ครับ มันเป็นร่มเป็นเงา มันดีบ่ครับปลูกต้นไม้ นอกจากช่วยลด โลกร้อนนะครับ เราก็มีไม้สัก เป็นของตนเองนะครับ ยาม มันใหญ่ก็สิได้ตัด ไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเฮ็ด เฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ ปลูกจากต้นละ สิบบาท ต่อไปมันก็สิต้นละหลายบาทอยู่เด้อครับเด้อ ยามบ่มีเงินมีคำก็สิพอได้ตัด ขายเด้อครับเด้อ อันนี้คือปลูกต้นไม้ ในบริเวณบ้านนะครับ ปลูกต้นไม้ในบริเวณบ้าน แต่บางส่วนอันนี้ก็ถมไว้ซื่อซื่อเด้อครับ ข้างนอกนั้นไว้ท่า อาจจะเฮ็ดเป็นร้านค้าก็เลยบ่ทันปลูกหยังปลูกแต่ ยูคาเป็น แดนรั้วไว้ บัดนี้สิพามาเบิ่งต้นสักที่ปลูกไว้นะครับใหญ่ขนาดใด ต้นสัก ประมาณสามสี่ปีได้ครับ ต้นสักประมาณสามสี่ปี บ่แม่นต้นน้อยน้อยเด้อครับเด้อ เนี่ยเทียบกับ หมาสองตัวนี้ก็ หมาน้อยครับตัวส่ำ ลำตัวหมาน้อยพู้นเด้อ นะครับผู้เฝ้าเรือนให้ครับ ผู้ประจำการครับเรือนหลังนี้ก็มีหมาสองตัวนี่ล่ะครับเฝ้าอยู่ เจ้าของก็บ่ได้อยู่ มีแต่ผู้เฒ่ามาเจีย ใต้ต้นสักก็สิมีเอา อันนี้ขมิ้นนะครับมาปลูกเสริมไว้ ต้นสัก แต่ว่ามันอาจจะใกล้สายไฟนิดหน่อยก็เลยจำเป็นต้องตัดไว้เด้อครับเด้อ อันนี้ปลูกอยู่บ้านมันก็เลยน่ะมันมีสายไฟทางเทิง เลยต้องตัดไว้นำ นั่นประดู่กิ่งอ่อนครับ ตอนแรกบ่รู้จักว่าประดู่ป่าประดู่กิ่งอ่อนจั่งใดก็เลยหลงลงประดู่ กิ่งอ่อนก็เสียเวลาไป แต่ว่าก็ปลูกเสริมด้านหลังเป็นประดู่ป่า มะค่า มะยุง อิหยังต่างต่าง ไปครับ นี่หลังจาก ปลูกต้นสักได้ระดับหนึ่งเราก็ต้องลงกระเจียวครับ นี่ก็ลงกระเจียว ต้องไป เก็บกินบ่ต้องไปหาอยู่โคกอยู่ป่าครับ นี่เป็นแคป่าครับ แคป่าก็ปลูกไว้ท่ากินครับ พู้นล่ะครับต้นสัก เป็นร่มเป็นเงาดีปานหยังครับ กระเจียว เจียวเราก็มาลงครับ ต้นสัก โอ้ ต้นใหญ่งามให้ มาฟังทางนี้งามแล้ว ฟัง ด้านพู้นแฮ่งงามคักนะครับ นี่ก็เป็น ต้น อ่า ดอกแดงแดงเขาเอิ้นอิหยังน้อ อ่า ดอก ดอกจานครับ ดอกจานปลูกไว้ประดับ บ้างนะครับนะ นี่ก็เป็น พะยูงก็มีต้นสักก็ปนไว้แหน่ครับ บัดนี้สิพา มาเบิ่งไม้พะยูงทางฝั่งทางนี้ครับ เป็นทางเข้าครับ ป่าทะลายโจรก็มีนะครับ เปิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สมุนไพรพื้นบ้าน ป่าทะลายโจร อันนี้เป็นพะยูงนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้เป็นพะยูง ต้นกาแฟ นี่ต้นผักหวาน ต้นมะม่วง ครับ ดอกกระเจียว โอ้ ดอกกระเจียวอยู่นี่ก็มีเป็น นั่นน่ะก็ปลูกผักหวานน้อยแซมไว้ครับ ผักหวานน้อยแซมไว้พะยูง อันนี้ก็มีพะยูง นี่ก็พริกไทย ผักหวานปลูกขึ้นไว้นะครับ เป็นคอกหมาไว้แต่เฝ้าบ้านครับ บ้านหลังนี้ก็โอ้ มาเห็นบ้านหลังนี้ก็ได้โตนบ่มีไผอยู่ สร้างไว้ครับ มีต้นดอกไม้ ประดับ ฝั่งนี้ก็มีขิงข่าตะไคร้ ในใต้ต้นแดงก็สิมี ผักหวานป่าแทรกอยู่ตลอดเลยครับผักหวานป่า ผักหวานป่า แล่นลงไปฝั่งโน้นก็สิมีนะครับ แดงก็ใหญ่แล้ว โอ้ย เบิ่งเงิดดอก ผักติ้วครับ ผักติ้ว งามคัก อันนี้ก็ ตะเคียนครับ ตะไคร้ครับ ต้นสัก ฝั่งนี้พะยูง นี่ก็ถมที่ไว้ทางนี้ก็สิมา ปลูก อิหยังจักหน่อยครับ หางบอยู่ครับ ตอนนี้บ่มีเงิน นี่ต้นสัก พู้นล่ะต้นสักทางนี้ บู๊ย ปลูกกับพะยูงปลูกแหย่กัน แต่ว่าปลูกต้นไม้ชิดกันบ่ใหญ่ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง ปลูกต้นไม้แหย่กันมันก็ใหญ่ ครับ นี่ก็ สิมี ต้นบักกูดก็มีนะครับ ต้นบักกูด ใต้ต้นพะยูงฝั่งนี้ก็สิปลูก ผักหวานป่าแทรกเข้าไปอยู่เรื่อยนะครับ ก็ ผักขาชะอมนี่แหละครับบ้านเรานี่แหละ ครับ ผงชูรสหรือ คะน้าอเมริกันครับ ทางพู้นก็สิ แทรกไว้ต้นสัก อ้อมบ้านไป อันนั้นก็สิเป็น อ่า บักขามป้อมนะครับ บักขามป้อมยักษ์ แต่บ่ทันเห็นหน่วยมันจักเที่ยดอก ปลูกไว้ ขามป้อมยักษ์ นี่ก็ ถมดินไว้ ว่าสิ เฮ็ด บ้าน ไว้ น้อยน้อยจักหลังหนึ่งครับ เทื่อพี่น้องมาพอได้พักพอได้เซา ถมดินไว้แต่บ่มีเงิน หาเงินเจ้าพระยาก่อน อันนี้ก็พะยูงนะครับเนี่ยพะยูง มันใกล้สายไฟก็เลยตัด แต่ว่าก็บ่ตัดหมดครับ ก็เลี้ยงลำต้นมัน มันเป็นไม้มีราคานะครับ อันนี้ตัดนั่นเป็นต้นคูน สองต้นนั้นเป็นต้นคูน ต้นคูนนี่ก็ ที่บ่ตัดหมดก็ถ้าปลูกพริกไทยครับ เอาปลูกพริกไทยมาเฮ็ดมันเป็นเสาพริกไทยก็พอได้อยู่ นะครับ พอดีมีโทรศัพท์เข้าก็สิพอส่ำนี้ก่อนเด้อครับ อ้าว รายการ บี เอ็ม บ้านนาก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ